สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ ช่างโอ chanel นะครับ เสื้อผ้า ของลูกสาวป้านะครับ ดูแค่เสื้อผมใส่เนี่ยร่วงเลยนะ ตัวใหญ่มาก ตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมมีอีรีโค้ดลงให้อีกทีนึงนะ เนี่ยปลั๊กไฟก็ปลั๊กไฟผมนะพี่น้อง เนี่ยห้องก็ห้องผมนะเนี่ย โยงเลยระเนระนาดเลย ไม่เกรงใจเจ้าของห้องเขาเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าผมอยู่นะ เขาไม่มีการมาแตะนะครับไม้แขวนผ้าผมนะ ถ้าผมอยู่นะ เขาไม่มีการ มาแตะนะครับ ไม้แขวนผ้าของผม ถ้าผมอยู่เนี่ยเขาไม่มีการมาแตะเลยนะ ถ้าผมไม่อยู่นะเนี่ยไม่เหลือเราเนี่ยเละ ห้องผมมันเละเลยแหละ ผมไม่ชอบให้คนมายุ่งกับห้องผมมากเลยนะ เพราะว่าห้องผมเนี่ยเป็นห้องส่วนตัวมากเลยนะ ผมไม่ชอบนะครับใครจะมายุ่งอะไรก็ช่างผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งนะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย ดูนะครับเนี่ย ใส่แล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย ทุเรศมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า แต่ผมขอ เดี๋ยวนะขอหาถุงก่อน แล้วเอามือเปล่าๆอย่างนี้จับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเผื่อมี อะไรเชื้อโรคอะไรเนาะ เดี๋ยวเผื่อมี เผื่อโควิดติดอะไรเนาะมันจะอันตรายต่อเราได้นะครับเนี่ยอย่าหาทำนะครับทำแบบนี้อย่าหาทำนะ นะ เราไม่มีอะไรเราก็มีกระดาษแผ่นเดียวก็ได้นะแล้วเราก็จิบออกมานะแต่เราอย่าให้โดนมือเรานะครับ อ๋ออันนี้มันค่าห้องเลยนะ ค่าห้องตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว กี่เดือนเนี่ย ของใครเนี่ย81ห้องนี้เนี่ยว่า 1,900 1,900 1,999 บาทนะครับ 1,909 บาท เนี่ยผมขอเจ็บออกเลยนะเนี่ยอย่าหาทำนะครับอย่างเงี้ยอันตรายมากนะ ค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ทำแบบทุเรศมากเลยเนี่ย ทำแบบเนี้ยนิสัยไม่ดีนะครับ อย่าหาทำนะ ขอขวดน้ำให้เขาก่อนนะ เนี่ยผ้าผมอ่ะ ผมไม่ใช้เครื่องนะครับ ผมจะมาซักอันนี้ดีกว่า เนี่ยดูดิ ขนาดว่าจานเจอเนี่ยผมล้างให้แล้วนะ เนี่ย จานอ่ะผมล้างให้แล้วนะเขาก็ยังเอาไปแช่กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล้างใหม่คิดอย่างนั้นหรือมั้ง ว่าผมก็มาวางไว้ให้บนนี้นะแล้วก็ไปแช่ใหม่ สงสัยว่าผมมาผ้ามาซักหรือมั้ง เนี่ย ผมไม่ซักหรอกนะกระมังสีดำเนี่ยผม มีสองสีนะ มีกระมังใหญ่กับกระมังตัวนี้นะครับ นี่ผมก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนี้ นี่นะครับ บางทีผมก็ใช้ของไอ้ กุหลาบแดง เนี่ยโอโม่ เนี่ยไปฟังเครื่องปั่นอยู่นะ เนี่ย ดูเครื่องมันปั่นนะ ดูนะ เครื่องมันแทบจะไม่หมุนอยู่แล้วนะดูดิ เห็นไหมลอกมันดังแล้วอะ เนี่ย เห็นไหมไม่หมุนแล้ว เห็นไหม เนี่ย ถ้าผมจะอาบน้ำอ่ะ ก็ต้องรอสายยางนะเนี่ยผมต้องรอสายยางนะ เพราะน้ำในอ่างก็เพิ่งเปิดล้างไปนะครับ เนี่ย สายไฟอะไรอีกประตูอีก เนี่ยดูดิไม่ปั่นแล้วนะ หนักไม่หนักนะ ผ้าเต็มเครื่องครับ ถ้าเราจะใส่จริงๆเราต้องใส่ทีละน้อยนะครับ เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เป็น อุทาหรณ์นะครับที่ว่า อย่าหาทำแบบนี้อีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ